สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะพาทุกท่านมาดูการล้างเครื่องปรับอากาศหรือแอร์ยี่ห้อ Daikin Inverter รุ่น FTKQ12 นะครับก็คือ 12,000 BTU นะครับหลังจากเราทำการถอดหน้ากาก ทำการถอดถาดน้ำทิ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปนี้นะครับเราจะทำการถอด blower ออกการถอด blower นะครับรุ่นนี้ไม่ยากครับถอดสกรูยึดด้านข้าง2ตัวนะครับ และยกแผง Evaporator ขึ้นเล็กน้อย ดึง blower ออกมาทางด้านซ้ายนะครับก็จะออกมา รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีแกนมอเตอร์นะครับ เป็นแกนแม่เหล็กนะครับตัวมอเตอร์นะครับไม่มีแกนนะครับแต่แกนจะอยู่กับตัวใบพัดลม blower หลังจากที่เราทำการถอดตัวใบพัดลม blower ออกแล้วนะครับเรามาดูด้านในนะครับหรือภายในของตัว ชุดคอยล์เย็นนะครับตัว body นะครับ
แสดงว่าเคยล้างครั้งหนึ่ง
แอร์ตัวนี้นะครับผ่านการล้างมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อถามกับลูกค้าครับถ้าสังเกตดูภายในก็คือไม่ได้ถอดตัวใบพัดลม blower ออกนะครับก็สังเกตเห็นว่าจะมีนะครับฝุ่นเชื้อราต่างๆเกาะ บริเวณด้านบนนะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถขัดหรือฉีดล้างได้ง่ายถ้าเราถอดออกแบบนี้เราจะสามารถล้างได้ง่ายหลังจากนั้นนะครับช่างบุ๋มก็ให้ทีมงานของช่างบุ๋มนะครับทำการฉีดล้างตัวใบพัดลม blower นะครับอุปกรณ์ต่างๆถาดน้ำทิ้งนะครับฟิลเตอร์ต่างๆฝาครอบต่างๆเราก็ทำการขัดล้างนะครับ ลงแชมพูนะครับซันไลท์ขัดด้วยฟองน้ำนะครับสกอตไบรท์แล้วก็ฉีดด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับให้สะอาดที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ เมื่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับทำการล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาทำการเป่า blower นะครับเป่าลมนะครับเป่าน้ำให้ออกนะครับแล้วก็มาทำการนะครับจัดเรียงก่อนที่จะนำไปประกอบส่วนด้านในนะครับ ภายนะครับในของตัวชุดคอยล์เย็นเราจะ ขัดด้วยนะครับไอตัวฟองน้ำผสมน้ำยานะครับขัดเสร็จเรียบร้อยก็ ฉีดล้างด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเหมือนเดิมนะครับจะหยุดฉีดก็ต่อเมื่อนะครับสะอาดเรียบร้อยแล้วเราถึงจะทำการหยุดฉีดแต่ถ้ายังนะครับไม่สะอาดเราก็จะฉีดไปเรื่อยๆและอย่าลืมนะครับที่สำคัญนะครับ สายท่อน้ำทิ้งนะครับอย่าลืมฉีดทุกครั้งนะครับไม่งั้นนะครับท่อน้ำทิ้งจะตันนะครับหลังจากที่เราทำการฉีดล้างเสร็จเรียบร้อยก็นำ blower นะครับเป่าลมนะครับเป่าให้แห้ง ตอนนี้นะครับเราก็สามารถนะครับล้างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับมาดูภายในนะครับเห็นไหมครับขาวใสสะอาดวิ้งวิ้งนะครับแผ่นนะครับแผง evaporator ก็ขาวใสทีนี้เรามาทำการประกอบใบพัดลม blower ครับก็ใส่ขึ้นเหมือนเดิมครับยกแผง evaporator ทางด้านซ้ายขึ้นนะครับนำ ใบพัดลม blower เข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับเพราะมันไม่มีสกรูยึดทีนี้เราก็แค่มายึดสกรูของแผง evaporator ทางด้านซ้ายนะครับมีสกรูยึดอยู่2ตัวง่ายๆนะครับถอดยังไงขันเข้าอย่างนั้น หลังจากนั้นก็ใส่ตัวนะครับถาดน้ำทิ้งนะครับก็จะมีแจ็คอยู่ตรงแผง PCB บอร์ดนะครับอาจจะต้องเปิดฝาออกด้านข้างเล็กน้อยแล้วก็เสียบแจ็คเข้าไป หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่ฝาครอบด้านหน้านะครับ ใส่สกรูยึดมีสกรูยึดแค่ 2 ตัวครับ ถอดง่ายมาก Daikin สบายๆนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 แผ่นเล็กๆ 2 แผ่นนะครับ แล้วก็จะมีตัวฟิลเตอร์กรองฝุ่นปกติอีก 2 แผ่นนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ไม่ยากนะครับ ลูกค้าก็ใส่เองได้นะครับ กรณีใส่แต่ถ้าล้างไม่ได้ก็แนะนำให้เรียกช่างเข้าไปล้างละกันนะครับ สำหรับนะครับงานล้างแอร์ Daikin Inverter นะครับ รุ่น FTKQ12 หรือ 12,000 BTU นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ช่างบุ๋มขออนุญาตนะครับ ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องช่างบุ๋มด้วยนะครับ สวัสดีครับ